หลวงพี่ตัวหนาตั้งไหนทางเขานะบ่จ้าอ๋อจ้าสาสาธุจ้า หลวงพี่บอกว่าให้ไปทายทางหน้า ให้คนได้อ่านน้ำจ้า เดี๋ยวไปส่วนอัน บ่ฝันเลยจ้า
หลับหลับตื่นตื่น พ่อใหญ่นั่นเล่านั่งเบาหมดคืน
เพิ่นบ่หลับบ่นอนได้เมื่อคืน
และแรกใจมอง
สอง อ่านนานแล้วได้แต่ตีสองครึ่ง
สาธุ
ท่าน พาไปเยี่ยวหน่อย
กำลังพิจารณาอยู่
แค่นี้ลวกเฮ้ย
พิจารณาอยู่คืออย่างหน้าเป็นเก่งสนุกว่างิดกับงิด ใกล้กับใกล้
นั่นน่ะไอ้โทรศัพท์อะทำไมไม่เปิดไฟล่ะ
เปิดไปได้แต่ไม่มีเพื่อนไปครับ
แบตหมด
ลาย
อ๋อ
อยากใส่มอง
แรกใจมอง
นั่นได้ศาสนาละมั้ง
สวนป่าทิพย์มรดกธรรมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ถวายเป็นพระราชกุศล สี่สิบสอง พรรษา ราชินีในรัชกาลที่สิบ พามาเที่ยวชมบรรยากาศเลยนะคะ บรรยากาศอยู่ในป่าจ้า เงียบสงบ ไฟฟ้ายังบ่ทันมีเด้อจ้าเด้อ ให้อ่านเอาเองนะคะ ภูเขาป่าไม้เปรียบเสมือนชีวิตจิตใจของปวงชนชาวไทยผู้ใดทำลายผู้นั้นเปรียบเสมือนทำลายชาติ คนยากจนเพราะไม่ทนความลำบาก คนมีทรัพย์มากผลมาจากความอดทน ทุกคน เราเถาแล้วแล้วเลยเมื่อยลุงตะ ลุงตะพาหลานชายมามาบวช ครูมินชูโมทนาสาธุบุญกับครูมินชูด้วยนะคะ ท่านจะบวชประมาณกระบองบวชเก้าวันเหรอ อนุโมทนาสาธุบุญกับครูมินชู มาบวชปฏิบัติเก้าวันนะคะ สาธุบุญค่ะ ขนของมาไว้ในรถแล้ว กระบองทำไมไม่ไปช่วยขนล่ะ
นะ
นั่นพระ
ลูกเป็นคนเฮ้ย
อืม
คนที่อายุ นึกออก
ลุงนี่ลุงบ่ไหวแล้วลุงลุงบอกลุงไม่ไหวแล้วลุงจะนอนแล้ว
อันนี้เป็น
มาเที่ยวชมบรรยากาศ บ่แม่นวัดป่าดอกเด้อจ้ะแต่ว่าเป็น ป่าสวนทิพย์มรดกธรรม โอ้โหเยอะขนาดนี้นี่บอก หลวงพี่ให้มาถ่ายตรงนี้เหรอ มันเยอะไป <laughs> หลวงพี่บอกให้มาถ่ายให้อ่านเอาเองนะจ๊ะ หลวงพี่บอกว่าไปถ่ายให้เขาได้อ่านน้ำแน่ เยอะไปอ่ะหลวงพี่
ได้ครับสบายใจ โอ้สิกาขา
นี่เป็นทางเข้า เข้ามาก็สิเป็นมังนี้ หลวงพี่เขียนเยอะไปนะ มองนี้ก็สิเป็นสระน้ำเด้อจ้ะ
โอ้ขนาด
น้ำที่เราใช้ใช่ไหม ไปให้เฮาใส่เด้อจ้ะเด้อ เป็นสระน้ำใหญ่มาก แล้วทางนี้เราต้องไปไหมนี่ เนี่ยทางนี้เราต้องไปไหม ไม่ดูป้ายนี่ดูป้าย ทางนรก
อย่าไป
<laughs> เราจะไม่ไปทางนรกเราจะไปทางสวรรค์ ไม่ใช่วัดป่านะคะแต่จะเป็นสวนป่าทิพย์ สวนป่าทิพย์มรดกธรรมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ตอกอะไรเนี่ย
เด้ง
มันมีหกแฉกอะทุกอันอะ ได้ยินเสียงจักจั่นป่ะจ๊ะ อ้าวเงียบละ อ้าวบินแล้ว ปาสิทายจักจั่นให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บินนี้แล้วจ้า บรรยากาศรอบๆด้วยจ้าเด้อ บรรยากาศเงียบสงบมาก อยู่ในป่า ให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักจั่นเลยจ้ะ